สวยฉันที่เราที่ฟัง สวยไม่พักผู้ชายรักจนลืมขอเสียงให้พี่ชีเสิร์ฟหน่อยจ้า ที่เป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้าอาชีจอยชีมวนชีมวนสา ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านผู้กองดังปังปังที่ก่อเด้งตึงเพื่อนสาวคอยดึงออกเคยแพ้ไปที่สองสายตา ปานดาราท่านหนึ่งเสียงตู้ โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีงัดอีหมดต้องรัวยศอีนะ ที่เพื่อนเคยเพื่อนสาวก็ตามต้องหลีกทางให้นะเดินฟินทะเล ชีเสิร์ฟไม่แต่ละไม่แต่ละเอาเซ่ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอาทุกข์ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่ทุกข์จะไม่จะไม่ตายเอาตายเพราะชีเสิร์ฟไม่เคยพัก ที่จะอยู่ตลอดเว ขอเสียงแดนเซอร์เลย ยาว ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแห่งนางฟ้าอาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านผู้กองปังปังปังชีก็เด้งตึงเพื่อนสาวไกวดึงบอกเคยแพ้ไปที่ส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดงัดที่หมดต้องหัวยศอีนะ เพื่อนเคยเพื่อนสาวก็ตามต้องหลีกทางให้นะเดินฟินทะเล ไม่แต่ละไม่แต่ละเอาเซ่ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ที่ไม่มาเอาลงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หันจะไม่คลานเพราะที่เธอไม่เคยพัก ที่จันทร์มันตา โอ้ยที่เธอแล้วที่สะบัดที่ยังที่ประตูยอดที่นะ ที่เพื่อเธอเคียงสาวกันตาต้องหลีกทางให้นะเดินกินทะเล ที่จัดที่ให้แต่ละคน เอาแท้ สร้างตำนานอีสาน พี่แดนเซอร์ส่งเสียงอีกรอบหน่อยจ้า เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดตบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ใครบ่ตบมือกับของให้สุยอยู่หันละบัดนี้
เอา
เออนั่นเห็นบ่นะบัดเนี่ย
พระอาจารย์เพิ่นเศร้าเอาแล้วพ่อ
เออ ยังบ่ทันเศร้าเห็นบ่นั่นน่ะ10 บาท10 บาท
โอ้ยตั้งแต่หนูตั้งหน้าผู้เดียวค่ะ10 บาทน่ะ
มีแต่รางวัลใหญ่ๆ นี่กองบุญพี่น้องรวมตุ่มโฮมน้ำกันนะครับ หลังจากพระเอกน้อยเขาออกไปหาพี่หาน้อง ยอดทั้งหมดได้
ค่ะบัตรลบออกอีกแล้วค่ะ
จังน้อยอุ๋งอิ๋งก็ลองเพลง10 บาทที่บัดนี้นี่ ยอดทั้งหมดที่ได้
5,020 ค่ะ
20,820 บาทนะครับอนุโมทนาบุญนำเด้อ ยอดวันนี้นะครับ 25,820 บาท อนุโมทนาพี่น้องทุกท่านครับร่ำรวยสุปูสุคนกลับพอดบ้านมืออื่นเมดหนีเมดสินเด้อ
สาธุ
สา ธุ
แต่ว่าอันดับแรกคือ
เป็นอย่าง
อย่าลืมไปสอยดาวเด้อ
ขันบ่สันบ่แล้วเนี่ยมือนี้
แม่นค่ะหนูแต่งหน้าจนว่าหนูขึ้นห้านแล้วพระอาจารย์เพิ่นว่าเมื่อยบ่ค่ะ
พี่เด็กใกล้สิเบิดได้รางวัลใกล้สิเบิดแล้ว
บ่เมื่อยว่าซั่น
ต้อง ฮะ
ในอีก200เบอร์เวลา
อุ้งอิงอุ้งอิง10 บาทเหมาสลก200เบิด
พ่อเมาเนี่ยแหละก็บ่กล้า โอ้ยเนาะ
นี่ เอา
อันเป็นตาได้บ่เฮาบ่
เป็นอย่าง
พัดลมเนี่ย
อดีอกดีใจ ถือว่าเป็นอีกรอบหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมายามพี่น้องหลังจากปีแรกที่หลามายามพี่ยามน้องฮะ
พ่อ ฝรั่งฝรั่ง
ฮะ
ฝรั่ง
ฝรั่งผู้บ่าวตอนนี้ลูกไส้มาจากสวิตเซอร์แลนด์
ฮัลโหล
นี่พุ่นฮัลโหลนะ
อายบอกไทยได้บ่ค่ะหนูบ่เก่งภาษาอังกฤษไหมค่ะ
นะ บ่ได้ตั้งแต่ไอ้ผู้เล่าผ้ามาแล้วไปแต่อายุ3 ขวบแล้วก็กลับมา
โอ้ยกันว่าจังสันกะ
เมืองไทย
หนูได้แต่ I love you แล้วค่ะ
นี่
นี่ซ้ำนี่แหละค่ะภาษาอังกฤษ <laughs> จ้า498ค่ะ
ขวบเหล้าบ่ฮะเหนียว
เล่าเสียงดังกว่าเฮาเด้ อีหลี เครื่องเสียงเราหน่อยๆเครื่องเสียงเราบอกใหญ่คือสูเราบ่ได้ยังวะ
เดี๋ยวบอกพอรุ่นออกไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
บอกพอรุ่นออกเคียงไหม
อ จ้าลานกะลานจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณทุกแรงใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
จ้า
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะอาจารย์ เป็นจังไดเนาะเพลงหนูบัดนี้ สิบ่ไปสอดพุ่นบ่
อย่าลองเพลงสิ
หนูสันดอกเราเลยมาจับเลขาหนู ขอบคุณค่ะ50 บาทค่ะ คือใจสิขาด หักพัง ได้แค่ แต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้ขอได้สวง บ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนาผูกไฟตายเอ็นผูกแขนบุญพลา เอ็ดบุญด้วยความเจ็บกินหันด้วยน้ำตา ที่ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากสาหนึ่ง เข้ากันตำให้กติใจอ่อนตอนให้อาวรณ์หำหวนบ่สวง คือจังหักถึงห่วง คือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใด ลิขิตหรือใครเหตุผิดไว้แต่สาใด หากแปรลมแปรตายก็ยังห่างปะตุ๊กตาออกแล้ว หากันพอ ทุก ได้แค่หา ได้แค่โค แต่กระจบด้วยการจากลาย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ กันเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้ก็ได้สวมบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือสมปรารถนา ผู้ไฟสายแทนผู้แขนบุญพลา เหตุบุญด้วยความเจ็บกินหันด้วยน้ำตา ที่ได้สมใจผู้ขาได้เด้อจากสาหนึ่งกันบ่ ทุกสา แต่ก็ขาดสุยกันทุกคน ได้แค่หา ได้แค่พอกระจบด้วยการจากลาถ้าหากเป็น สายแนนย้อนบุญพลาอย่างมา ขอน้ำใจบ่ อันเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมาได้บ่ ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้ก็ได้สูงกับว่าอุตสาหาพ่อ คือบ่เคยสมปรารถนาสายแขนผูกแขนมุนพลา เหตุบนด้วยความเจ็บกินทันด้วยน้ำตาสมใจผู้ข้าแน่เด้อจ้า สาธุ ใจสิขาด หักหักได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้ก็ได้สูงนะ ผูกไว้สายแน่นผูกแขนมุนพลา เหตุบนด้วยความเจ็บกินทันด้วยน้ำตา ได้สมใจผู้ข้าเด้อจ้า สาธุสายเนียนผูกแขนบุญพลังสมหวังที่คอยคอยทางในเด้อ จักสา หนึ่ง โอ้ยเจ้าก็แนมหนาหนูเนาะ หนูกับปากกาแนมหนาเอื่อยแล้วแล้วนี่แล้วกับผู้ดีโพดเห็นว่ากระได โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเซ็ตมือก่อนจะจับผู้ใดเนี่ย อ่ะจับได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสดๆอีกรอบนะคะ จ้ะเอาลงไปแล้วเอาขึ้นมาใหม่นะคะเด้อ
เฮ้ยอันนั้นของเพิ่น
เอาบ่ค่ะ เอาเดี๋ยวหนูโปรโมทให้บ่ค่ะ อัน กินเหล้าเมาเมาแล้วกับพากันไปซื้อในเด้อค่ะเด้อ
ซื้อหยัง
บ่เมากับไปซื้อได้เด้อค่ะ
เออ
ซอยพระอาจารย์เนี่ยหนู
จ้า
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 ค่ะค่ะ
แต่จานจอดเข้าไปน้ำ10 บาท
โอ๊ยได้บ่เนาะอาจารย์10 บาทนึง โอ้ยเนาะ ตี 3บ่ค่ะโอ้ยพูดดีแล้วหมอลำจบล่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ตามหาบักหลาอายุ18 ปีอยู่ไสเนาะ โอ้ยนี่แม่80 ปีก็ว่า18 ปีอยู่ติจ้า
อวยขึ้นอวยขึ้น
โอ้ยเนาะ
คืนไวคืนไว
เว้ยแต่ว่าบ่เป็นหยังเนี่ย
ไม่หยัง
80 ปีอยู่แต่ว่าเราก็งามของเราจะ80 ปีอีหลีบ่ อย่าว่ากันเด้อล่ะหยอกซื่อๆเด้อ ไปอาจารย์ไป ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่เตรียมพี่ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ลาคำแพงได้เบิ่งแยงได้บ่ละพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุนทิ้งลาพอมีแหงกะจังว่าเป็นลอคักหลายนะลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงไม่ใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูญทิ้งแน่ มือถือบักลามีไปมอใจเพิ่นมีอยู่บ่หาเธอมอใจบ่นอคำแพง พันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่สิละขายว่าขายนาว่าให้บักลาคนไทย แล้วแม่นอยากได้ยังสิเบิดก็ตั้งเอ้ยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนที่จริงใจก็ได้ เลยพร้อมสิเป ขอบคุณค่ะ อันใดแบ่งนะเฮาก็สิมีแห้งลองเพลงตัวเนี่ย ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะที่รักจ๋า มา ลาคำแพงได้เบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอ๋ยมีวาสนาที่สุนทิ้งลาพอมีแหงกะจังว่าไม่ลองหักหลายนะลูกผู้ใดก็เป็นตาหักตาแพงไม่ใจเอ๋ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูญทิ้งแน่ เมื่อเธอบักลามีไปมอใจเพิ่นมีอยู่บ่หาเธอมอใจบ่นอคำแพงเตียตัว พันบ่มีใจบอกก็ได้เงินสิไปหาแม่สิละขายว่าขายหน้ามาให้บักลาคนไทย แล้วแม่นอยากได้ยังสิเบิดก็ตั้งเลยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนที่จริงใจ ก็ได้อีก พันบ่มีใจบอกก็ได้เคยสิไปหาแม่สิละขายว่าขายหน้ามาให้บักลาคนไทย แล้วแม่นอยากได้ยังสิเบิดก็ตั้งเลยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจ ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนที่จริงใจ ก็ได้ เลยพร้อมสิเป ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งนะเมียเด้อ สวดสวดอีกรอบก็แล้วกันจ้า